สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง samaritan เรื่องราวของลุงเก็บขยะธรรมดาแต่ใครจะรู้ว่าเขาคือโคตรนักฆ่าในตำนานที่มีพลังเหนือมนุษย์ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนจุดจบจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เรื่องราวเปิดมาด้วยตำนานการต่อสู้ครั้งสำคัญระหว่างยอดมนุษย์สองพี่น้องที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมพลังวิเศษซามาริทันผู้พิทักษ์โลกซึ่งเปี่ยมด้วยคุณธรรมส่วนเนมิเซสคือวายร้ายจอมทำลายล้างสุดอำมหิตแม้จะเป็นฝาแฝดกันแต่โชคชะตาได้แยกพวกเขาเป็นสองขั้วตรงข้ามในวัยเด็กพลังเหนือมนุษย์ของทั้งคู่เนี่ยมักสร้างความเสียหายโดยไม่ตั้งใจทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวจึงรวมตัวกันวางเพลิงหมายกำจัดครอบครัวนี้ให้สิ้นซากแม้สองพี่น้องจะรอดชีวิตมาได้โดยไร้รอยขีดข่วนแต่พ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยกลับจบชีวิตในกองไฟอย่างทุกข์ทรมานเหตุการณ์เลวร้ายนี้จุดชนวนความแค้นฝังลึกในใจของเนมิเซสผู้เป็นน้องชายเขากลายเป็นคนเกลียดชังโลกต้องการให้ทุกคนได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวดเช่นเดียวกับที่เขาเคยเจอผิดกับซามาริทันที่เลือกเติบโตเป็นวีรบุรุษผู้ผดุงความยุติธรรมเขาพยายามควบคุมความมืดมิดในจิตใจน้องแต่เนมิเซสกลับสร้างค้อนทรงพลังด้วยความอาฆาตแค้นมันกลายเป็นอาวุธเดียวที่สามารถทำลายได้ทั้งตัวเขาเองและพี่ชายครับเนมิเซสก่อเหตุวุ่นวายที่โรงไฟฟ้าโจมตีผู้บริสุทธิ์เพื่อล่อซามาริทันให้ติดกับเมื่อฮีโร่ผู้พี่มาถึงเพื่อปกป้องเหยื่อสองพี่น้องเปิดฉากปะทะกันอย่างดุเดือดและสูสีแต่เนมิเซสมีอาวุธที่เหนือกว่าทำให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบในท้ายที่สุดเรื่องเล่าขานบันทึกไว้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตพร้อมกันจากแรงระเบิดในโรงไฟฟ้าแต่ทว่าหลายคนไม่เชื่อเช่นนั้นครับพวกเขามั่นใจว่าซามาริทันผู้เก่งกล้าคงไม่จากไปง่ายๆแน่และหนึ่งในผู้ที่หวังเช่นนั้นก็คือแซมเด็กชายวัย 13 ปีผู้เป็นแฟนตัวยงของซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ ในเวลาว่างแซมชอบวาดการ์ตูนโดยมีซามาริทันเนี่ยเป็นตัวเอกและติดตามข่าวสารของยอดมนุษย์คนโปรดเสมอแซมอยู่กับทิฟฟานี่ผู้เป็นแม่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่เมืองแกรนิตซิตี้คืนหนึ่งครับแซมเอาขยะไปทิ้งตามที่แม่สั่งเขาเห็นสัญลักษณ์ของเนเมซิสบนผนังจึงอดไม่ได้ที่จะพ่นสีทับด้วยสัญลักษณ์ของซามาริทันฮีโร่ในดวงใจของเขาในจังหวะนั้นเองลุงโจกล้ามใหญ่ที่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ใกล้เคียงก็ได้เดินผ่านมาพอดีแซมกลัวโดนดุจึงรีบซ่อนตัวแต่ก็สังเกตเห็นว่าลุงกำลังคุ้ยขยะและเก็บพัดลมพังๆกลับไปด้วยโจเป็นชายโสดลึกลับที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษทำงานเป็นพนักงานแผนกเก็บขยะและมีรายได้เสริมจากการนำเครื่องไฟฟ้าที่ถูกทิ้งมาซ่อมแล้วนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าครับ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังเลิกเรียนแซมกลับถึงที่พักแต่เข้าห้องไม่ได้เพราะเจ้าของอาคารเนี่ยล็อกประตูไว้เนื่องจากแม่ค้างค่าเช่าครับเขาจึงไปรอแม่ที่สวนสาธารณะที่นั่นแซมเจอโจที่เดินผ่านมาพอดีพร้อมกับหิ้ววิทยุเก่ามาด้วยแซมเอ่ยถามจนได้ว่าเครื่องนั้นยังใช้ได้ไหมโจตอบสั้นๆว่าเสียแล้วเด็กชายจึงสงสัยว่าจะเอาไปทำอะไรลุงหันมองหน้าและย้อนถามกลับทันทีแล้วนายใส่นาฬิกาตายทำไมล่ะแซมถึงกับไปไม่เป็นครับนึกไม่ถึงว่าลุงจะตาไว สังเกตเห็นนาฬิกาพังๆของเขาด้วยเจสเพื่อนของแซมเนี่ยมาตามให้ไปช่วยงานตอนแรกแซมอิดออดเพราะว่าอยากวาดการ์ตูนเล่นมากกว่าแต่เมื่อนึกได้ว่าที่บ้านเนี่ยกำลังร้อนเงินเด็กน้อยจึงยอมให้ความช่วยเหลือเจสพาเพื่อนไปยังอาคารร้างและสอนวิธีแกะลวดทองแดงจากสายไฟครับพอได้ของตามต้องการพวกเขาจึงเอาไปขายให้แก๊งอันธพาลระหว่างทางเจสเตือนให้เก็บสมุดการ์ตูน samaritan ไว้ให้ดีอย่าให้ไซรัสหัวหน้าแก๊งเห็นเด็ดขาดเพราะว่าชายคนนี้คลั่งไคล้เนมิซิสแบบเข้าเส้นเมื่อทั้งคู่มาถึงถิ่นนักเลงครับเรซ่าลูกกระจอกของกลุ่มอันธพาลเนี่ยมาทาบทามเจสให้ทำเป็นนกต่อเบนความสนใจเจ้าของร้านเจสก็รีบส่ายหน้าไม่เอาด้วยเพราะว่างานเสี่ยงเกินไปแต่แซมตอบรับทันทีคิดว่าเป็นงานง่ายๆได้เงินดีเมื่อมาถึงร้านเป้าหมายเรซ่าจึงเล่าแผนการขโมยของทีแรกเด็กชายลังเลแต่ก็กลัวว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนจึงต้องเลยตามเลยเขาแกล้งทำเป็นบาดเจ็บเข้าขอความช่วยเหลือแต่เจ้าของร้านรู้ทันครับเอาไม้มาไล่ตีเรซ่าและพรรคพวกเนี่ยฉวยโอกาสนี้รีบขโมยลังใส่ลอตโต้ออกไปแต่เมื่อกลับมาถึงถิ่นและได้เช็คของภายในกลับพบแต่ถุงขนมมันฝรั่งทอดไม่มีลอตโต้แม้แต่ใบเดียวเรซ่ากลัวโดนลูกพี่ด่าเลยโบยความผิดทั้งหมดให้แซมครับโกหกว่าแซมเนี่ยเป็นคนหยิบมาเด็กชายไม่ยอมโดนใส่ร้ายฝ่ายเดียวเขาพยายามอธิบายความจริงทั้งสองจึงเริ่มทะเลาะกันเรซ่าถือว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าเลยทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายแบบหน้าด้านๆและนี่คือไซรัสผู้เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยเห็นเหตุวิวาทแต่กลับเชื่อคำพูดของเด็กมากกว่าสมุนกลางของตัวเองเขาเล่าว่าตอนที่อายุเท่าๆแซมตัวเองก็เคยถูกใส่ร้ายมาก่อนเหมือนกันไซรัสบังเอิญเห็นสมุดวาดรูปที่แซมทำตกจึงได้รู้ว่าเป็นติ่งของฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเขาโชว์รอยสักสัญลักษณ์ของเนมิซิสที่หน้าอกพร้อมประกาศเนมิซิสควรได้รับการยกย่องมากกว่าซามาริทันเขานับถือเนมิซิสเป็นพระเจ้าเลยด้วยซ้ำเขามีความเป็นนักสู้มากกว่าและสั่งสอนคนที่สมควรโดนส่วนซามาริทันนั้นเป็นแค่ตำรวจที่ปกป้องคนรวยและทิ้งผู้ยากไร้หิวโหยไซรัสประทับใจในความกล้าหาญของเด็กน้อยจึงให้เงิน200 ดอลลาร์เป็นค่าตอบแทนและเผื่อไว้สำหรับเป็นค่าแรงในงานครั้งต่อไปแซมกลับบ้านและนำเงินเนี่ยไปจ่ายค่าเช่าห้องให้แม่ซึ่งทิฟฟานี่ก็เดาได้ว่าลูกชายคงได้เงินมาด้วยวิธีไม่สุจริตเธอจึงกล่าวเตือนไม่ให้ทำอีก วันรุ่งขึ้นเรซ่าพาพวกมาตามเอาคืนให้หายแค้นแซมจึงรีบวิ่งหนีจนเกือบถูกรถเมล์ชนครับซึ่งโจเนี่ยก็อยู่บนรถคันนั้นด้วยและได้เห็นไอ้ตัวเล็กกำลังโดนนักเลงไล่ล่าและถึงจะรอดตัวจากอุบัติเหตุแต่แซมก็ยังไม่ปลอดภัยเหล่าอันธพาลจับตัวเขาได้และรุมยำเด็กชายอย่างเมามันทันใดนั้นลุงยักษ์ใจดีก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมแสดงพลังต่อสู้เหนือชั้นซัดเหล่านักเลงซ่าจนกลายเป็นหมาหงอยครับไอ้พวกลูกกระจอกก็ไม่ยอมถอยง่ายๆจับมีดพุ่งใส่หวังเล่นงานในจังหวะเผลอแต่โจก็คว้ามือไว้ได้ทันลุงปล่อยพลัง damage สั่งสอนพวกสวะให้สำนึกแซมเห็นก็ตกใจกับความแข็งแกร่งเหลือร้ายของลุงเก็บขยะเริ่มคิดว่าแกอาจจะเป็นซามาริทันจึงเก็บมีดที่หักงอนั้นไว้เป็นหลักฐานพอกลับถึงบ้านเด็กน้อยได้สวมวิญญาณนักสืบแอบส่องกล้องไปยังห้องของลุงโจที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตึกและได้เห็นสิ่งที่ยืนยันความสงสัยโจมีรอยแผลเป็นจากไฟไหม้ทั่วแผ่นหลังตรงกับตำนานที่เล่าว่าสองพี่น้องจอมพลังต่อสู้กันก่อนจะถูกระเบิดทำลายในโรงงานไฟฟ้า ค่ำคืนนั้นไซรัสและซิลสาวคนสนิทของเขากับลูกสมุนอีก2นายเนี่ยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่บุกเข้าโรงงานเก็บอาวุธของรัฐพี่ใหญ่ขาโหดโยนระเบิดสังหารพนักงานรักษาความปลอดภัยอย่างไร้ความปราณีพอทางสะดวกพรรคพวกช่วยกันทำลายผนังห้องเก็บของค้นหาจนพบหน้ากากเหล็กของเนเมซิสและซามาริทันรวมถึงค้อนทรงพลังของวายร้ายขณะที่ไซรัสใช้ค้อนทุบหน้ากากของซามาริทันลุงโจเนี่ยก็สะดุ้งเฮือกราวกับสัมผัสได้ถึงความผิดปกติและมีความผูกพันกับวัตถุลึกลับเหล่านี้แซมแวะไปหาอัลเบิร์ตนักข่าวและผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับ2ยอดมนุษย์ฝาแฝดแซมยืนยันว่าตนได้พบซามาริทันตัวจริงฮีโร่ยังมีชีวิตอยู่อัลเบิร์ตไม่เชื่อครับเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แซมเนี่ยมาเล่าเรื่องแบบนี้ครั้งก่อนก็อ้างว่าภารโรงที่โรงเรียนเป็นซามาริทันแซมใช้ลูกตื้อจนอีกฝ่ายใจอ่อนพาเขาเข้าห้องพักส่วนตัวเด็กหนุ่มเผยว่าเขาได้รวบรวมเรื่องราวและหลักฐานต่างๆเพื่อยืนยันการมีตัวตนของฮีโร่ในตำนานที่นักเขียนโชว์ภาพถ่ายค่อนทรงพลังที่เก็บมาจากโรงไฟฟ้าสถานที่ที่ทั้งสองจบชีวิตโดยบอกว่าได้รูปมาจากคนรู้จักในหน่วยเก็บของกลางแซมเล่าประสบการณ์ถูกรุมเล่นงานและลุงโจมาช่วยแกแข็งแกร่งเหมือนไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นระดับยอดคนเด็กชายโชว์มีดที่โจเนี่ยบิดทำลายด้วยมือเปล่ากล่าวเสริมลุงมีรอยแผลจากไฟไหม้ที่หลังด้วยถึงอย่างนั้นอัลเบิร์ตเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยเขาไล่ให้แซมกลับบ้านทำให้เด็กน้อยคิดว่าคงต้องสืบเพิ่มเติมสักหน่อยหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นแซมเริ่มจับตาดูลุงโจแทบจะตลอดเวลาที่มีโอกาสจนลุงรู้ตัวและรู้สึกรำคาญครับสั่งให้เลิกสนใจแกเสียทีแต่ตัวเล็กเนี่ยก็ดื้อไม่เบาเขาแอบเข้าห้องพักของโจเพื่อค้นหาความจริงเด็กชายสำรวจไปทีละห้องพบว่าแกซื้อไอติมตุนไว้เพียบไม่มีอย่างอื่นในตู้เย็นเลยด้วยซ้ำและในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาเจออัลบั้มข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่บันทึกเรื่องราวการช่วยเหลือผู้คนของซามาริทันแซมยิ่งมั่นใจว่ามาถูกทางครับจึงแอบขโมยอัลบั้มทั้งหมดกลับไป เมื่อโจกลับถึงห้องพักและพบเศษซากกระดาษเกลื่อนพื้นเขารู้ทันทีว่าเป็นฝีมือใครจึงรีบบุกไปหาเด็กเปรตเพื่อทวงคืนของสำคัญแซมขอโทษและรับสารภาพแต่ก็อดถามไม่ได้ว่าลุงเป็นแฟนคลับของซามาริทันหรือเปล่าลุงพยักหน้าเบาๆไม่ติดใจอะไรเขาขอให้แม่สอนลูกอย่าขโมยของคนอื่นอีกทิฟฟานี่ขอร้องไม่ให้แจ้งตำรวจเธอกล่าวยืนยันว่าลูกฉันเป็นคนดีแต่ตอนนี้แซมแค่หลงทางเท่านั้นลุงจึงหันไปบอกเด็กน้อยนายโชคดีนะไอ้หนูนายมีแม่ที่ดีเมื่อลุงกับแซมมาเจอกันอีกครั้งที่หน้าอพาร์ตเมนต์แซมรีบอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจขโมยของมีค่าแต่เพราะเชื่อว่าลุงโจเนี่ยคือซามาริทันตัวจริงโจรีบปฏิเสธเพราะว่าตัวเองเป็นแค่แฟนคลับธรรมดาและซามาริทันน่ะตายไปนานแล้วแซมยังคงสงสัยและตั้งคำถามไม่หยุดจนลุงรำคาญหันหลังเดินหนีแต่ในช่วงเวลานั้นเองครับรถของแก๊งนักเลงเนี่ยพุ่งเข้าชนลุงอย่างจังร่างใหญ่ลอยขึ้นกลางอากาศก่อนจะกระแทกพื้นอย่างแรงเรซ่าที่นั่งอยู่บนรถหัวเราะสะใจเมื่อเห็นร่างศัตรูนอนแผ่กลางถนนไอเวรตัวตั้งตัวตีชวนลูกพี่มาเอาคืนลุงแก่ที่ทำร้ายพวกเขาคราวก่อนแซมรู้สึกผิดอย่างมากที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายครั้งนี้แต่แล้วครับภายในเวลาไม่ถึงนาทีลุงโจเนี่ยสามารถฮิวตัวเองได้กระดูกแขนและขาที่หักกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมแต่ที่น่าประหลาดก็คือร่างกายกลับมีควันขโมงขึ้นทั้งตัว แซมตื่นตะลึงตาค้าง ตอนนี้มั่นใจ1,000,000%ว่าลุงนี้คือฮีโร่ขวัญใจของเขาแน่นอน โจร้องหาแต่น้ำและรีบเดินกลับห้อง แซมจึงได้โอกาสติดตามลุงไปด้วย แม้จะโดนด่าว่าเป็นตัวซวย เด็กชายยังได้รู้ความลับใหม่ว่าร่างกายของลุงโจเนี่ยต้องการน้ำและความเย็นเพื่อลดอุณหภูมิหลังได้รับบาดเจ็บ หากไม่รีบทำให้ร่างกายเย็นลง หัวใจจะระเบิด ลุงโจจึงต้องราดน้ำใส่ตัว และกินไอศครีมเพื่อรักษาตัวเองครับ แซมได้เล่าถึงเหตุผลที่ทำให้เขาคลั่งไคล้ซามาริทันตั้งแต่เด็ก นั่นเพราะว่าครั้งหนึ่งพ่อเคยขโมยรถแต่ถูกซามาริทันจับได้ทว่าเขากลับไม่แจ้งตำรวจแต่แนะนำให้เดินในทางที่ถูก ลุงโจรีบถาม แล้วตอนนี้พ่อทำอะไรอยู่ เด็กน้อยตอบเสียงเศร้า พ่อลาโลกไปนานแล้ว เหลือเพียงผมอยู่กับแม่แค่2คน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ลุงโจเนี่ยก็อึ้งไปชั่วขณะ และเริ่มรู้สึกเอ็นดูไอ้ตัวเล็กแต่พูดมากคนนี้ ตัดมาฝั่งคนเถื่อน หลังจากไซรัสได้อาวุธของฮีโร่มาครอบครองแล้ว เขาเริ่มแผนปลุกระดมผู้คนด้วยการตัดกระแสไฟฟ้า และวางระเบิดในที่สวนสาธารณะยามค่ำคืน เพื่อดึงดูดความสนใจครับชายกระหายอำนาจสวมหน้ากากถือค้อนทรงพลังออกมาแสดงตัว ประกาศจะสานต่อความตั้งใจของเนเมซิสที่จะปฏิวัติเมือง และช่วยเหลือผู้สิ้นหวัง กลุ่มคนที่กำลังหมดหนทางโห่ร้องต้อนรับผู้ปลดแอกคนใหม่ พร้อมขานชื่อเนเมซิสลูกสมุนแจกหน้ากากสัญลักษณ์ของแก๊งให้กับทุกคนที่ต้องการเข้าร่วม และเมื่อผู้นำส่งสัญญาณ พวกเขาเนี่ยก็เข้าบุกปล้นร้านค้าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ขณะเดียวกันครับเมื่อค้อนถูกนำกลับมาใช้ พลังของมันส่งผลถึงโจทำให้เขาฝันร้ายถึงเหตุปะทะที่โรงไฟฟ้าอีกครั้ง ความโกรธทวีคูณขึ้นเมื่อเห็นข่าวรายงานเหตุร้ายเมื่อคืนที่ผ่านมา ชายสวมหน้ากากเนเมซิสสร้างความปั่นป่วนชิบหายปลุกเร้าคนพาลยกพวกบุกปล้นร้านค้าตลอดคืน แซมทราบข่าวเช่นกัน จึงรีบติดตามลุงโจที่กำลังออกไปทำธุระลุงบ่นด้วยความระอาครับขอให้แซมเลิกมาวุ่นวายเล่าว่าตนเองเนี่ยเป็นพวกรักความสงบไม่ต่างจากมนุษย์ถ้ำไม่ชอบยุ่งกับใครแซมหัวเราะและแซวกลับว่าซามาริทันชอบช่วยเหลือคนไปทั่ว คนสันโดษตัวจริงเนี่ยจะไม่ทำอะไรแบบนี้แน่นอน แต่ลุงโจก็คิดในใจ บอกไปกี่ครั้งแล้วว่ากูไม่ใช่ซามาริทัน ลุงโจพาแซมมาที่ร้านรับซื้อของเก่า ก่อนเข้าด้านในมีชายร่างใหญ่เดินชนไหล่ลุงครับ และจ้องหน้าหาเรื่อง โจมองตอบอย่างไม่กลัวเช่นกัน แต่แล้วเขาก็คิดได้เป็นฝ่ายขอโทษก่อน ทั้งที่ไม่ใช่คนผิด เด็กน้อยทำหน้าเหวอ แสดงความผิดหวังที่ลุงโจเนี่ยอ่อนข้อให้คนเลว แถมยังเตือนให้สั่งสอนมันบ้าง ฟาดเบาๆสัก 2-3 ที ลุงทำได้อยู่แล้วเนี่ย อีกฝ่ายถอนหายใจไม่ตอบโต้ แต่โชว์ความแกร่ง ด้วยการดึงลูกกรอนเหล็กออกมาอย่างง่ายดาย เมื่อเสร็จธุระทั้งสองยังพูดคุยกันต่อ ลุงเตือนด้วยความหวังดีครับ อย่าคาดหวังให้ฮีโร่มาแก้ปัญหาให้ เพราะเราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง แซมอยากรู้ว่าลุงเคยช่วยคนมาแล้วกี่คน ลุงเนี่ยก็เล่าอย่างภูมิใจว่าเกินร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ร่างกายเขาเสื่อมถอยกว่าตอนหนุ่มๆ แซมเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง เวลาเขากลัวเนี่ยสิ่งแรกที่คิดคือวิ่งหนีและมักทำตัวไม่ถูกเวลาเกิดเรื่อง ลุงให้กำลังใจว่าความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติ การเลือกหนีเป็นวิธีที่ชาญฉลาด เพราะมีแต่คนโง่ที่ชอบต่อยตี ทำไมต้องไปมีเรื่องกับคนแปลกหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา ก่อนแยกย้าย ลุงโจขอนาฬิกาของแซม อาสาจะเอาไปซ่อมให้ หลังจากวันนั้นไซรัสยกพวกก่ออาชญากรรมมากมายในเมืองแกรนิตซิตี้สื่อรายงานครับว่าคนร้ายสวมหน้ากากเนมิซิสซึ่งเป็นวายร้ายที่ทุกคนเข้าใจว่าจบชีวิตไปแล้วโจเห็นการกระทำชั่วของกลุ่มโจรแล้วหัวร้อนถึงกับบีบถ้วยในมือเนี่ยจนแตกร้าววันนั้นแซมพบลุงโจอีกครั้งและขอให้สอนการต่อสู้โดยตั้งเป้าว่าอยากเก่งเหมือนลุงทั้งสองจึงนัดพบกันบนดาดฟ้าหลังแซมเลิกเรียนลุงเริ่มให้แซมเนี่ยแสดงลีลาการชกก่อนท่าทางเด็กน้อยมุ่งมั่นจริงจังพอตัวครับเล่าว่าพ่อเขาเนี่ยสอนการต่อสู้ตั้งแต่ยังเด็กแต่พอลุงขอให้ต่อยมือเขาแซมกลับลังเลกล้ากลัวๆจนหงุดหงิดตัวเองที่ทำตัวขี้ขลาดลุงปลอบว่าไม่ต้องห้าวตลอดเวลาก็ได้แต่ถ้ามีใครทำร้ายคนที่เรารักค่อยลงมือเมื่อถึงคราวจำเป็นแซมฉวยโอกาสตอนลุงเผลอลองปล่อยหมัดยับใส่พุงแต่กลับเป็นแซมเองที่เจ็บจนมือแทบหักเพราะท้องของลุงเนี่ยแข็งแกร่งไม่ต่างจากหินผาครับลุงพาแซมมาคุยต่อที่ห้องพักแซมเอ่ยถามทำไมชอบซ่อมของเก่าที่เป็นขยะพวกนี้ลุงสำแดงเดชด้วยการบีบเครื่องปิ้งขนมปังให้พังคามือก่อนตอบว่าการทำลายเนี่ยมันง่ายนิดเดียวแต่การซ่อมเนี่ยทำให้ผ่อนคลายและมีสมาธิลุงคิดเสมอของเก่าบางอย่างควรได้รับโอกาสแซมสงสัยเกิดอะไรขึ้นระหว่างลุงกับเนเมซิสคำถามนี้ทำเอาลุงน่าเครียดบอกเพียงว่าเนเมซิสตายในคืนที่ต่อสู้กับ samaritan แซมเริ่มเล่าข้อมูลที่ได้ยินจากหนุ่มนักเขียนเนเมซิสวางระเบิดสถานีจ่ายไฟและสร้างความวุ่นวายให้เมืองลุงโต้กลับอย่างรุนแรงครับด่าว่าหมอนั่นพูดมั่วและก็ไล่แซมกลับบ้านไปเลยทำไมจู่ๆลุงถึงโกรธขนาดนี้ หลังจากนั้นไม่นานไซรัสชวนแซมให้ร่วมงานโดยให้คอยดูต้นทางครับแล้วผิวปากส่งสัญญาณท่าตำรวจมาแซมยืนเฝ้าอยู่หน้าทางเข้าอาคารสังเกตเห็นรถคันที่เคยชนลุงโจเนี่ยขับมาจอดเขาจึงแอบย่องเข้าไปดูด้านในและพบว่าสมุนมือขวาของไซรัสจับตัวตำรวจมาเล่นงานพวกเขามีปัญหากันเพราะตำรวจเนี่ยรับเงินจากแก๊งแต่ไม่ยอมทำตามคำสั่งเนื่องจากอาชญากรกลุ่มนี้กำลังวางแผนจะระเบิดเมืองให้วอดวายไซรัสให้ลูกน้องจุดไฟข่มขู่เหยื่อจนพอใจก่อนจะยอมปล่อยตัวแต่ทันทีที่หนุ่มเคราะห์ร้ายวิ่งหนีไซรัสกลับยิงจากด้านหลังพร้อมบอกลูกสมุนอย่างเลือดเย็นเราต้องให้ความหวังคนบ้างแซมเห็นเหตุสะเทือนขวัญนั้นเต็มตาเขากลัวมากและรีบหนีกลับบ้านแต่เมื่อเห็นเพื่อนถูกอันธพาลรุมซ้อมแซมปลุกความกล้าในตัวครับเผชิญหน้ากับคนร้ายซึ่งคือโจทก์เก่าเรซ่าให้โอกาสแซมเลือกจะไล่เพื่อนหนีไปก่อนหรือยอมสละตัวเองโดนยำแทนแซมตัดสินใจไฟตามรอยฮีโร่ผู้พิทักษ์เขาชกเรซ่าและพรรคพวกเต็มแรงไล่เพื่อนของเขาเนี่ยให้กลับไปก่อนแต่แล้วเด็กน้อยก็พลาดท่าโดนรุมสกรรมจนหมดสติไอ้พวกเรื้อนพาแซมเนี่ยมาส่งถึงที่พักพอเห็นลุงโหดมองมาเรซ่าก็เพื่อนแทบช็อกที่คู่อริยังมีชีวิตอยู่มันกลัวจนหัวหดรีบชิ่งหนีทันทีลุงพาแซมไปโรงพยาบาลและเรียกแม่มารับทิฟฟานี่แสดงสีหน้าผิดหวังเมื่อรู้ว่าโจไม่ได้ปกป้องลูกของเธอจากอันตรายเขาอุตส่าห์พามาหาหมอแทนที่จะกล่าวขอบคุณเรซ่ากลับมาหาลูกพี่แจ้งข่าวช็อกว่าตาแก่เก็บขยะที่ถูกรถชนเนี่ยยังปกติดีหนุ่มร่างใหญ่ที่เป็นคนขับยืนงงเพราะแรงปะทะขนาดนั้นต่อให้มีชีวิตก็น่าจะโคม่าไซรัสเห็นสภาพรถที่ยับเยินจึงทำให้เขาเริ่มสนใจอยากพบหน้าชายคนนี้สั่งลูกน้องให้ลากตัวมากลุ่มอันธพาลยกพวกติดตามเป้าหมาย ซึ่งลุงแกก็รู้ตัวครับจึงล่อพวกมันมาถึงที่เปลี่ยวเลี่ยงผู้คนจากนั้นก็ไม่รอช้าเปิดฉากบวกในทันทีเหล่านักเลงกระหน่ำยิงในระยะเผาขนแต่ลุงเดินหน้าปะทะแบบไม่สะทกสะท้านแถมอาศัตรูกลับจนน่วมคามือโจแสดงความแข็งแกร่งระดับยอดมนุษย์ด้วยการโยนร่างคู่ต่อสู้ลอยทะลุกำแพงเด็กหญิงคนหนึ่งเห็นฉากบู๊ดูเดือดเบื้องหน้าเธอสงสัยว่าลุงทำแบบนั้นได้ยังไงแต่ลุงกลับอ้างว่าเธอเนี่ยตาฝาดไปเองครับไอ้หน้าหนวดแค้นใจที่โดนชายแก่โค่นมันโยนระเบิดใส่ทั้งที่ลุงเนี่ยยืนอยู่กับเด็กลุงรีบคว้าตัวเด็กน้อยและพลิกรถด้วยมือเปล่าเป็นเกราะกำบังซึ่งผู้คนบริเวณนั้นเนี่ยตกตะลึงกับความทรงพลังอันเหลือจะเชื่อจึงพากันอัดคลิปไว้ทำให้โจต้องรีบกลับห้องเตรียมย้ายออกจากเมืองครับเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริง แซมเห็นรายงานข่าวเหตุอุกอาจกลางเมืองเผยภาพลุงโจเนี่ยช่วยเด็กหญิงจากระเบิดเขารีบมาหาที่ห้องเล่าความเจ๋งของตัวเองที่ชกคู่ต่อสู้ได้แต่เพราะหนีไม่ทันเลยโดนมันเล่นคืนแซมยังเล่าเรื่องแผนชั่วของไซรัสที่เตรียมก่อการร้ายกับสถานีจ่ายไฟคาดหวังว่า samaritan เพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเมืองนี้ได้โจกลับแนะนำให้แซมเนี่ยไปแจ้งตำรวจแทนครับเพราะเขาไม่อยากยุ่งแซมไม่พอใจต่อว่าฮีโร่คนเก่งที่เพิกเฉยต่อเหตุร้ายทั้งที่ตัวเองมีพละกำลังปราบคนชั่วได้คำพูดนี้ทำให้อีกฝ่ายโกรธจัดถึงขั้นทุบกำแพงตะโกนใส่หน้าเด็กว่าเขาจะไม่ช่วยเพราะไม่อยากวุ่นวายกับใครอีกเมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นเด็กชายส่งสายตาผิดหวังก่อนจะเดินจากไปด้วยความขุ่นเคือง ทางไซรัสกำลังเดือดดาลครับเมื่อรู้ว่าลูกน้องเนี่ยพ่ายแพ้กับชายเกษียณแบบหมดท่าและยิ่งหัวเสียเมื่อดูรายงานข่าวที่ผู้คนเชื่อว่าชายผู้นั้นคือซามาริทันที่กลับมาต่อกรกับวายร้ายเนเมเซสไซรัสจึงพาลูกสมุนไปตามล่าถึงถิ่นบัญชาการระดมยิงทั่วบริเวณแต่ก็ไม่พบเจ้าของห้องเพราะโจได้หอบกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมหนีความโกลาหลไปยังเมืองอื่นไซรัสจึงทิ้งหน้ากากซามาริทันที่ถูกทุบทำลายไว้ในห้องเพื่อเป็นการประกาศศึกหัวหน้ากองโจรมองออกนอกหน้าต่างเห็นแซมกับแม่เนี่ยอยู่ในห้องฝั่งตรงข้ามจึงสั่งเปลี่ยนเป้าหมายสองแม่ลูกรีบพากันหนีโดยเลือกหลบบนดาดฟ้าแต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากการจู่โจมพวกนักเลงแยกทั้งสองออกจากกันและลงมือกับทิฟฟานี่ทำให้แซมโกรธจัดพุ่งปะทะทุกคนแบบไม่หวาดกลัวแต่ว่าก็ไม่อาจชนะพวกมันครับที่มีกำลังเหนือกว่าเด็กน้อยขู่ samaritan จะมาช่วยฉันแน่ไซรัสยิ้มเจ้าเล่ห์และบอกดีเลยเนเมซิสจะได้ฆ่า samaritan เสียทีขณะนั้นลุงโจอยู่ที่สถานีครับเตรียมเดินทางออกจากเมืองแต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจเอานาฬิกาที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมาให้แซมที่ห้องแต่ก็พบเพียงทิฟฟานี่ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ลำพังเธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยเอาตัวลูกชายไปแล้วลุงโจรีบกลับไปยังที่ทำงานขึ้นรถเก็บขยะคันใหญ่เพื่อไปทลายกองโจร ไซรัสนำแซมกลับมาที่แหล่งซ่องสุมเขาวางแผนปฏิบัติการถล่มเมืองครั้งใหญ่เริ่มต้นด้วยการตัดไฟฟ้าและก่อการปล้นชิงทรัพย์อย่างท้าทายโจขับรถขยะคันใหญ่พุ่งเข้ามาฝ่ากระสุนทะลุกำแพงอาคารสมุนชั่วช่วยกันยิงสกัดแต่พวกมันลืมไปว่ารอบที่แล้วเนี่ยกระสุนทำร้ายแกไม่ได้ลุงโจเปิดอันติกวาดลูกกระจอกอย่างเหี้ยมเกรียมพร้อมตะโกนเรียกหาแซมครับกลุ่มโจรลากตัวเจ้าเด็กน้อยออกมาเผชิญหน้าโดยมีไซรัสถือค้อนพิฆาตอยู่มันตรงเข้าหาลุงแก่อย่างมั่นใจ ต้องการให้เด็กชายเห็นฮีโร่ของตัวเองพ่ายแพ้ไซรัสเยาะเย้ย samaritan มันก็แค่ของปลอมสู้เนเมซิสของเขาไม่ได้จอมบงการเปิดฉากฟาดอาวุธโจมตีผู้บุกรุกจนล้มลงลุงโจนอนแน่นิ่งไม่ต่างจากกระสอบทรายครับแซมตกใจและผิดหวังที่คนเก่งของตนเนี่ยถูกโจมตีซ้ำๆเด็กน้อยตะโกนเชียร์ให้สู้กลับอย่าปล่อยให้คนชั่วเป็นผู้ชนะไซรัสพูดย้ำเข้ามาเลยพ่อคนดีโจนอนอยู่กับพื้นแต่แล้วตอนนั้นค้อนในมือไซรัสเนี่ยจู่ๆมันก็เรืองแสงเหมือนอยู่ใกล้กับเจ้าของมากซึ่งเจ้าของคือเนเมซิสไซรัสฟาดลุงปลิวอีกทีพร้อมชูมือให้พวกตนอย่างสะใจแซมตะโกนบอกว่าโจทำอะไรสักอย่างสิตอนนั้นครับความทรงจำอันเจ็บปวดของโจเริ่มหวนคืนตอนที่สองพี่น้องสู้กันในโรงงานไฟฟ้าใกล้ระเบิดฝ่ายที่พลาดท่าเกือบตกลงไปในกองไฟเนี่ยคือ samaritan ผู้เป็นพี่ชายเนเมซิสพยายามจะช่วยแต่ไม่สำเร็จซึ่งก็พีคครับเมื่อเนเมซิสถอดหน้ากากออกมาเขาก็คือโจนั่นเองแท้จริงแล้วลุงโจไม่ใช่ samaritan ที่คนยกย่องว่าเป็นคนดีแต่คือเนเมซิสตัวแทนฝ่ายเลวต่างหากไซรัสเข้าโจมตีต่อแต่ครั้งนี้ลุงหยุดค้อนไว้เขาจับมันอย่างแน่นเพราะว่านี่คืออาวุธคู่กายที่แกสร้างมากับมือด้วยความโกรธแค้นไซรัสบอกให้ยอมซะตะแกลุงโจตอบโต้ครั้งแรกแกเอาแต่พูดว่าฉันเป็นคนดีฉันไม่ใช่คนดีฉันนี่แหละตัวร้ายไซรัสเอ่ยอย่างตกใจแกคือเนเมซิสงั้นเหรอแซมเนี่ยก็งงมากครับนี่มันอะไรกันทันใดนั้นระเบิดเวลาที่ไซรัสเตรียมไว้ถล่มเมืองก็ถูกไฟเผาทำลายพอดีทำให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยเริ่มเกิดไฟลุกไหม้ไซรัสพบศพสาวคนรักนอนสิ้นลมจากแรงระเบิดชายหนุ่มโกรธแค้นมากทำให้มันจับแซมเป็นตัวประกันแล้วรีบหลบหนีลุงโจยังคงสู้กับเหล่าสมุนด้วยค้อนคู่ใจไล่ทุบศัตรูอย่างบ้าระห่ำแกฟาดไปที่เสาทำให้อาคารถล่มลงมาทับเหล่ากาดจากนั้นก็ออกตามหาแซมต่อไปลูกกระจอกที่เหลือเห็นฤทธิ์ของเนเมซิสตัวจริงก็หวาดกลัวพากันเข้าลิฟต์หนีแต่ลุงก็ใช้มือเปล่าแหกประตูเข้ามาตามด้วยจัดการทุกคนอย่างง่ายดายในขณะเดียวกันครับไซรัสยังคงดำเนินตามแผนเดิมสั่งตัดกระแสไฟทั้งเมืองเป็นสัญญาณให้กลุ่มอันธพาลออกอาละวาดก่อหายนะในยามราตรี ลุงโจเดินฝ่าเปลวไฟไล่ตามหาตัวเด็กชายเมื่อความแค้นถูกปลุกเร้าขึ้นอีกครั้งแกเล่นงานศัตรูทุกตัวที่ขวางทางครับพุ่งทะลุกำแพงไล่ล่าโจมตีสมศักดิ์ศรียอดมนุษย์ในตำนานจนกระทั่งได้เจอไอ้ยักษ์ที่เคยขับรถชนลุงชำระแค้นด้วยการทุบท่อนระเบิดใส่ร่างมันส่งให้ไปเกิดใหม่ด้วยอาวุธที่มันโปรดปรานภาพตัดมายังบริเวณนอกอาคารครับทั่วเมืองเนี่ยเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายจากการที่อาชญากรออกทำลายรถยนต์เผาบ้านเรือนและร้านค้าอย่างไร้สำนึกทีมตำรวจและดับเพลิงพยายามเข้ากู้สถานการณ์แต่ไม่อาจต้านทานกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่มีจำนวนมากกว่าได้ทิฟฟานี่ออกตามหาลูกซึ่งขณะนั้นแซมถูกล็อกกุญแจมือไว้กับเสาภายในอาคารที่กำลังลุกไหม้ลุงเดินฝ่าความร้อนเข้ามาด้วยร่างที่เริ่มอ่อนล้าเพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนภายในเนี่ยใกล้จะระเบิดจังหวะที่ลุงปล่อยมือจากค้อนไซรัสมันก็ชิงไปได้สำเร็จมันกระหน่ำทุบโจซ้ำแล้วซ้ำเล่าโจมตีจนลุงโจเนี่ยเกือบตกลงสู่กองไฟ แซมเห็นเนี่ยก็รวบรวมกำลังกระชากแขนจนท่อหักพุ่งเข้าเล่นงานไซรัสจากด้านหลังก่อนที่มันจะสังหารฮีโร่ของเขาลุงโจฉวยโอกาสดันตัวเองขึ้นมาและบวกกับเนเมซิสตัวปลอมอีกครั้งลุงกระชากหน้ากากออกด้วยความโกรธเกรี้ยวก่อนจะจับไซรัสโยนมันลงสู่ขุมนรกเบื้องล่างในที่สุดหลังได้รับชัยชนะครับร่างกายของโจกลับทรุดหนักโจร้องหาน้ำเพื่อดับความร้อนแซมทำลายท่อที่อยู่ใกล้ๆเพื่อช่วยลดอุณหภูมิก่อนที่ร่างของลุงจะระเบิดหลังจากได้รับสิ่งเยียวยาอาการของแกก็ดีขึ้นลุงกล่าวชมแซมว่าฟาดไซรัสได้รุนแรงได้ใจไปเลยเมื่อกำลังกายเริ่มฟื้นตัวทั้งคู่รีบหนีออกจากพื้นที่เสี่ยงลุงอุ้มแซมฝ่าทะลุกำแพงลอยตัวลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยแซมถามถึงสิ่งที่ยังคาใจตกลงว่าคุณคือเนเมซิสหรอกหรือซึ่งอีกฝ่ายก็ยอมรับตามตรงแต่แซมก็ให้กำลังใจคุณแก้ไขสิ่งที่เคยทำได้เหมือนกับที่คุณซ่อมของที่เสียแล้วให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งไงล่ะลุงเข้าใจคำพูดของแซมและก็ให้ข้อคิดกลับไปด้วยว่าไม่ใช่แค่คนเลวที่ทำเรื่องเลวร้ายความจริงเราทุกคนมีทั้งด้านมืดและสว่างปะปนกันทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขอให้นายเลือกทางที่ถูกก็พอแล้วพูดจบลุงก็แวบหายไปอย่างไร้ร่องรอย เด็กชายได้รับความช่วยเหลือในที่สุดเขาตอบคำถามนักข่าวพร้อมรอยยิ้มและมอบความหวังให้กับผู้คนครับบอกว่าซามาริทันยังมีชีวิตอยู่เขาคือฮีโร่บุกกองเพลิงมาช่วยเขาไว้ซึ่งตอนนั้นเสียงนาฬิกาที่ลุงซ่อมให้เนี่ยก็ดังขึ้นแซมแปลกใจไม่รู้ว่ามันกลับมาอยู่กับเขาได้ยังไงกันแต่เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นลุงโจยืนปะปนอยู่กับฝูงชนเบื้องหน้าแกพยักหน้าและยิ้มให้แซมจากนั้นก็หันหลังเดินจากไปในความมืดมิดโดยที่ตัวตนเนี่ยยังคงเป็นปริศนาต่อไปและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ Samaritan ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 5.7 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 38% ฝั่งคนดู 70% ครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวก1มาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Prime Video และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี